ก็อยู่ที่บริเวณลานจอดรถของ เอ่อวัดพระใหญ่นะครับพัทยานะครับ ตอนนี้เห็นไหม ทางข้างหน้านั่นริบๆนั่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปขึ้น ขึ้นไปไหว้พระใหญ่กันนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไป ถ่ายรูปข้างบน พระใหญ่กันนะครับด้านบน นะ ส่วนด้านข้างก็ก็จะมีนี่ฮะจุด ทำบุญนะครับอ่า อ่าบน เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะตรงนี้ก็จะมี ศาลา ไป เปลี่ยนสิ เดี๋ยวเราขึ้นไป
ไม่เปลี่ยนยังไงวะ
ด้านบนก่อนนะครับ
เฮ้ยบันไดดีเนาะ ไม่ต้องอันนี้แหละมันพื้นแหละ อ่ะตั้งกล้องยังไม่ได้อันนี้
ถึง ข้างบนแล้วนะครับเนี่ยเป็นปลายหาง อ่าโอ้ด้านหน้าก็จะมีนะครับพระเก้าหน้านะครับ อยู่ด้านหน้าเลย นะครับ ด้านข้าง มีวิหารด้านข้างนะครับ อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ย
อ้าว แล้วมา
เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆนะรอบๆบริเวณ นะครับแล้วก็จะถือโอกาสสวดมนต์ไปด้วยเลยนะครับ ก็
มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราสวดมนต์ไปด้วยนะ
โอ้โห จนเลยมาวัด
เดี๋ยวเราไป เดิน สวดมนต์รอบองค์พระกันนะครับสามรอบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสัง